สวัสดีครับวันนี้ เรามาอยู่ที่สนามกอล์ฟ วินเซอร์นะครับวินเซอร์วันนี้ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับ เชฟที่มีชื่อเสียงมากตอนนี้ ในประเทศไทยเนี่ยนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นหลายคน อาจจะได้ลองไปทานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือผัดไทยที่กำลังอร่อยอร่อยมากตอนนี้หลายคนต้อง ไปทานให้ได้นะครับวันนี้ผมมีโอกาสเป็น moment ดีๆเลยนะครับจริงๆแล้วทุกทีเราจะเจอกับเชฟคือบรรยากาศคือ ขมักเขม้นอยู่กับการผัดไทยนะครับผัดไทยผัดหอยทอดเขาเนี่ยนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มาเล่นกอล์ฟกับเชฟ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากวันนี้นะครับเดี๋ยวพบกับ ป๋าทีปผัดไทยร้านอร่อยครับผมสวัสดีครับป๋าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋าทีปครับวันนี้ วันนี้ผมได้มาพบกับป๋าทีปแล้วนะฮะวันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีจริงๆเพราะว่าปกติแล้วป๋านี่จะไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะครับวันนี้ผัดไทยป๋าผมอยากถามความรู้สึกป๋านิดนึงตอนนี้ เขาลือกันว่าป๋า ผัดไทยของป๋าเนี่ยวันนี้นะ
ครับ
เขาติดแคปชั่นให้แล้วว่าเป็นผัดไทยที่ ถ้าจะไปกินนี่คือเป็นผัดผัดไทยลาชั่วโมงป๋าป๋าภูมิใจไหมหลายคนอาจจะคิดว่าลาชั่วโมงมันแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าจะไปกินเนี่ยคุณต้องลาลางานประเภทลางานสองชั่วโมง เอาจริงๆแล้ว ผมจำได้ว่าจริงๆมันไม่ใช่ว่าทำช้านะครับ ไอ้ที่ต้องลาชั่วโมงไปเนี่ยเพราะอะไรครับป๋า
ครับผม คือไอ้ที่มันลาชั่วโมงอ่ะ คือวันแรกๆที่เราเปิดใช่ไหม คนมันมาเต็มร้านหมดเลย
ครับ
ทีนี้ผมทำให้ไม่ทันไง
อ๋อ
โอ้ไม่ทำเพราะพอคนก็ไปจำเขาไปลือว่าเอ๊ะทำไมผัดไทยผมต้องมานานถึงต้องลาชั่วโมงมาเท่านั้นเอง
อ๋อ เอาจริงๆคือคนเยอะมาก
คนมันเยอะมันแน่น
คือคนเยอะมากครับคนเยอะมาก
ระบายไม่ทัน นะ
เป็นผัดไทยที่เขาเรียกว่าผัดไทยล้าชั่วโมงเพราะว่าคนเยอะมากลูกค้าแน่นร้านมากทุกวันนี้นะฮะ หลายคนอาจจะฟังคลิปนี้แล้วอาจจะสงสัยแล้ว ร้านของป๋าทีปอยู่ไหนนะครับ อยากให้ป๋าช่วยแนะนำนิดนึงครับตอนนี้ครับ
ครับ ร้านผมก็อยู่ ใกล้ๆกับด้านหลังประตูหลังของธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นะครับตรงข้ามกับโรงแรมสุดาพาเลซ นะครับผม
อ๋อ ร้านชื่อชื่อร้านของป๋าครับ
ร้านชื่อชื่อป๋าทีปร้านอร่อย
ป๋าทีปร้านอร่อยตอนนี้มีเมนูอะไรบ้างป๋า
ตอนนี้ก็จะมีเมนูผัดไทยผัดไทยนี่คือยืนพื้นแล้วตอนนี้กำลังจะทำไอ้ทำไอ้หอยทอดขึ้นมานะครับผม
ผัดไทย หอยทอด
แต่มันเคยเมนู ก๋วยจั๊บยวนแต่ตอนนี้มันไม่ทัน
ครับ ครับผม
ทำไม่ทันผมก็เลยตัดท็อปไว้ก่อน
ครับ โอเคเลยครับถ้างั้นเดี๋ยววันนี้มีโอกาสแล้วนะครับก็เราจะได้มาพบกับตัวจริงกับป๋าทีปในอีกมุมนะครับมุมเล่นกอล์ฟนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เดี๋ยวต้องขอบคุณป๋ามากนะครับแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะแวะไปที่ร้านนะครับ
ครับ
ไปชิมหอยทอดผมไปชิมมาแล้วผัดไทยอร่อยมากครับ
อ่า ครับ
แล้ววันหลังจะมาเผยเคล็ดลับว่าป๋ามีเคล็ดลับอะไรกับผัดไทยของป๋าทำไมถึงอร่อย
ครับ จ้ะ
นักอร่อยหนาหลายคนติดใจกันมากนะครับ
จ้ะ บางคนติดใจกุ้งสด
โอ้ติดใจกุ้งสดนี่เอง
กุ้งสดคือคือของผมอะลักลักษณะคือผัดไทยสามกระทะ
โอ
มันมีมันมีขั้นตอนอยู่สามกระทะที่จะต้องมาเป็นกระทะเต็มเลยเออ
้ ป๋าป๋าอย่าพึ่งป๋าอย่าพึ่งคลิปนี้เราแค่นี้ก่อนเอาไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าให้เขาติดตามเดี๋ยวคลิปหน้าผม
เอาไว้แค่นี้ก่อน อืม เออ
จะไปพบกับป๋าและให้ป๋าเผยเคล็ดลับที่แบบว่าเฮ้ยมันไม่ธรรมดาที่อื่นหากินไม่ได้นะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปเล่นกอล์ฟสนุกๆก่อนนะครับเพื่อนเรากำลัง
อ่า เออมันต่าง <laughs> ได้ได้โอเค
tee off แล้วครับด้านนู้นครับเพื่อนเรา
ครับครับครับ
tee off แล้วฮะ
ครับ
ครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ